ครับเจอกันตอน ประมาณ เกือบ1 ทุ่มครับ ก็ วันนี้ก็หาลูกค้าที่ตามอยู่ ครับแล้วก็มี โทรตามลูกค้าที่เสนอราคาไปแล้ว ครับตัว NLR Euro 5 ตู้แห้งประตู2บานครับ ตัว 4ล้อใหญ่ครับผม ซึ่งมัน สามารถจดทะเบียนป้ายเป็นป้ายกระบะครับ ไม่ติดเวลาครับผม คนที่มีใบขับขี่ ทั่วไปรถกระบะก็สามารถขับได้ครับ วันนี้วันที่25เดี๋ยววันที่28ก็จะ ไปเลี้ยงขอบคุณลูกค้าในบางแก้วของ พี่เอพี่นิ่มครับที่ออกรถไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ รถพ่วงสีแดง ครับผม ก็ช่วงนี้ก็ ที่ทุกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะ ไปโซนท่าแซะครับ ก็จะไป หาลูกค้ารายใหญ่พอดีเขา ขยายร้านเพิ่ม ขยายร้านให้มันใหญ่ขึ้น ว่าจะไปเยี่ยมตรงไหนแล้วก็ไปตาม รถพ่วงร้านยางที่ ตามอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แวะหาลูกค้า ที่คุยกันอยู่ด้วยครับ มีทั้ง ลูกค้าเก่าอีซูแล้วก็ลูกค้าเก่าฮีโน่ ต้องเท้าความก่อนว่าผม เมื่อ3 ปีที่แล้วผมเคยอยู่ฮีโน่มา2 ปีกว่าครับฮีโน่ชุมพรเนี่ยครับก็ มีลูกค้า พอสมควรครับแล้วก็ มันก็จะเป็นลูกค้าจากฮีโน่ เปลี่ยนมาใช้อีซูซุที่อยากให้ผมดูแลต่อมันก็มีครับก็ วิ่งหาลูกค้าดูแล ลูกค้าไปเรื่อยๆครับโซน พวกนี้อยู่โซนท่าแซะครับผม ก็ เต็มที่ทุกวันครับ ช่วงนี้ตลาดมันเงียบครับก็ต้อง อยู่ตลาดหาลูกค้า ทำไปเรื่อยครับเดี๋ยวพอตลาดกลับมา เราจะเป็นตัวเลือกแรกๆเมื่อตลาดกลับมา แต่ตอนนี้ ตลาดเงียบก็ต้องอยู่ตลาดต้อง take care ดูแลลูกค้าเก่า แล้วก็มัน หาลูกค้าใหม่ ร้านยางร้านปาล์มหรืออะไร ที่เพิ่งทำเพิ่งเปิดธุรกิจอย่างเงี้ยครับ ก็จะออกไว้ส่วนลูกค้ารายใหญ่ก็ จะหาประมาณนึง แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่ เป็น เป็นข้ามพื้นที่อะครับ ก็จะ เราจะไม่ค่อยเน้น ถ้าเล่นก็คือลูกค้า M2 ลูกค้าคู่แข่งครับ ลูกค้าฮีโน่มากกว่า ซึ่งจะทำกัน ได้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอ คลิปกันใหม่ เจอเสียงกันใหม่ เจอหน้ากันใหม่ครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ